ก็ขอพึ่งพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเป็นประธาน พระบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บารมีแห่งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ บารมีของท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด บารมีของพระพรหมเทวดานางฟ้าทั้งหลายทั่วสากลและพิภพ อันมีท่านปู่สัมปดีพรหมท่านปู่พิอินทร์ท่านย่า ท่านลุงพญายมท่านลุงดาบัญชีพร้อมทั้งท่านลุงเท้าจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะแล้วก็บริวารทั้งหลาย ขอเธอทุกคนผู้มีใจปรารถนาสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย ขนฝ่ายก็ทำด้วยความเพียรและความอดทนมาโดยตลอด ขอให้สิ่งที่เธอปรารถนาในมรรคในผลจงได้ปรากฏเป็นสมบัติของเธอทุกคนในปัจจุบันชาติ ขอให้การดำรงอยู่ของเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ใดก็ตามทีจงได้รับความคุ้มครองปกปักรักษา จากพระผู้มีพระคุณทั้งหลายมีพรหมเทวดานางฟ้าตลอดทุกสถาน ยังความเบิกบานในจิตใจของเธออยู่ทุกเมื่อ พร้อมทั้งยังสามารถคุ้มครองรักษาบุคคลที่เป็นที่รักของเธอ แม้ทรัพย์สมบัติของเธอทั้งหลายไม่ให้เกิดอันตรายทั้งปวงได้ และก็ขอให้ใจของเธอจงมีความผ่องใสมีสติสมบูรณ์บริบูรณ์มีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอดสามารถกระจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกระทบใจของเธอทุกเมื่อจนคลี่คลายดับลงไปโดยเร็วที่สุด และก็ขอให้เธอจงได้รับลาภสักการะหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสายคำว่าไม่มี จงอย่าได้ปรากฏแก่เธอทั้งหลายจนกว่าเธอจะถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบัน และก็ขอให้เธอทุกคนเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ปราศจากสิ่งที่เบียดเบียนกายและเบียดเบียนใจของเธอเบียดเบียนพาหนะของเธอ ไปที่ไหนก็ราบรื่นปลอดโปร่งไม่มีติดและก็ไม่มีขัดถ้าจะติดจะขัดก็ประเดี๋ยวประดาวจงผ่านไปถึงบ้านของเธอด้วยความสวัสดิภาพ แล้วก็มีความสุขในบ้านของเธอทุกคนในบ้านเธอก็ต้อนรับเธอด้วยความยินดียิ้มแย้มแจ่มใส ความดีของเธอก็จะเป็นที่คุ้มครองจิตใจของคนเหล่านั้นให้มีความพอใจในความสุขของเธอเสมอ และก็ขอให้เธอจะเป็นผู้มอบความสุขให้กับทุกๆคนและความสุขนั้นก็จะกลับมาเป็นของเธอมากขึ้น ทวีคูณมากขึ้น ขอความรักที่เธอจงได้มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดี ความรักและความกตัญญูที่เธอมีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดี เธอจงได้ความรักและความกตัญญูต่อหมู่ชนทั้งหลายทั้งมนุษย์และอมนุษย์พร้อมทั้งสัตว์เดรัจฉานเป็นที่เบิกบานในจิตใจของเธอจนกว่าเธอจะพ้นจากการมีร่างกาย เท้าของเธอก้าวถึงนิพพานได้ในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ